บายดีพี่น้องมามาพี่น้องมามาลงน่องน้ำบาสิเทียนพี่น้องมือนี่บาสิเทียนมีโอกาสลงน่องเนาะพาพี่น้องลงน่องโอเคมาเบิ่งว่ามาจับปลาดุกปลาโคเนาะพี่น้องเนาะนี่นี่มาเบิ่งน้ำกัดเลยพี่น้องเฮพี่น้องไปกับอ้ายเพิ่นโอ้ได้โอ้โตบักใหญ่เลยพี่น้อง Ô, uh, tô bắc nhay đúng không? Nhay Ừ. Ô, là cầm là, dạ <laughs> yeah, cầm là giống giờ luôn. Nè. Đây lên phía đây đây. Ừ. Ô, nhọt sút nhọt. Coi coi phía coi. Coi bắc hồ, lưu bắc tôm bò. Nè. ทักไล้ทักไล้นี่นี่พี่น้องนี่ใบายสตียานี่นะโอ้ยกินดิบเลยนี่คักคักคักใกล้นะตาบ้า <c> น <oughs> <c oughs> นี่พี่น้องเพิ่นกำลังหาเนาะอายเนาะอายอยู่บ้านตะกี้กับใบายสตีอาต์กับยุงเหี่ยนช่วงนี้กับผักเหี่ยนเนี่ยบายสตียาก็เลยมายามบ้านพี่น้องนี่ โอ้เช oh, hmm. ิญน wow. <Hmm ี่บอดายโถวางแห่พ anyway ี่น้องจับบได้ยมันจับยากพี่น้องเลยน้องใ่ายโพดป้ากระไยป้าห yes ัก ปริง<น>มีคนใหม่คนตกในพี่นอ้อง นี่พี่น้องได้ได้อีกตัวพี่น้องโอ้ปลาโคตัวพังยไอ้คนวะเนี่ยเนี่ยไม่ไม่เยอะๆเนียโอ้โนี่ไม่พกกเปียูโอ้สองตัวหรื่นี่ตัวเดียวตัตัวเดียวบ่โอ้คักคักคัอ้คคักคัเออแล้วตรงนี้เลยเลยนี้เลยนมันเดี๋ยเะเดโจเลย Ô, đại tố bạc nha, vino. Paco, paco. Plazon, vino, plazon. Sathai, a plazon, no. Apri, kìa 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 Để kìa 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 Phó lợi, phó lợi, sao thôi Bà hai thích phó bà Đại xong tổ lợi, tố bác nhảy, bắc nhảy, ừ. phải là. không? Phải lợi côi lợi thì tạo côi, tạo à Đấy tạo Được Ina nát, cái đấy Cứ hay tạo bài thì lấy tạo Tạo được Tạo <laughs> nào, khác cho cơ hội mình bắt này. นี่ลลงเลยดับโลกโตใหญ่เลยพี่น้องโอ้ระดับโลกเพื่อได้ี่ปลาดุกปลาโคปลาโซนเอ่ตตวบบใหญ่เลยพี่น้องนี่ อู้คักๆๆๆน่ะอันก็บ่รู้สิมาค่ะค่ะนี่แหละตอนนี้บาสิเทียนได้ปลาคอ2ตัวเลเนาะพี่น้องเนาะบัดแล้วก็จักน้อยนี่ก็สิอันั้นเนาะสิถ่ายตอนเฮ็ดกินวิธีเฮ็ดกินชีวิตอาหารแบบบ้านๆพี่น้องผักเบิ่งตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ